ครับ ผมเชิญชวน พี่น้องคนไทยทุกคน ร่วมกัน แสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียว ของความรักชาติรักแผ่นดิน และส่งกำลังใจให้กับน้องๆทหารหาญที่อยู่หน้าแนว ด้วยการร้องเพลงชาติ ซึ่งเป็นเพลงประจำแผ่นดินของเรา ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
พร้อมครับ